ยังกางเกงตัวเสื้อตัวนี่เทงว้าว ว่าผ้าเนี่ยกูไม่ผ้าเลยดูจุดนี้มาเขาแจกเมื่อเวลาน้ำท่วมดอกที่กูได้ ทำไมเขาไม่แจกแรงน้ำท่วมมากูหนุ่งผ้าทุ่ง นี่ไม่รู้เสื้อใครนี่เสื้ออะไรนี่ กางเกงก็ไม่รู้กางเกงใครนี่มากางเกงคนยิงที่กูหนุ่งอยู่แล้วมึงอีฟ้าก็กรุงเทพเรือเอ้าเวลากูไปกรุงเทพกูตัดกางเกงสักแห้งตัดเสื้อสักแห้งนาฬิกาสักแห้งเกลือสักแห้งแว่นสักแห้ง ตัวกูสักแห้งแล้วกูได้เสื้อตัวจากตีคอผูกเล็กเลยไอ้โอ้แม่จริงที่ไปกรุงเทพยันแม่มผ้าผู้ก่อเรียกเล็กไพร ไม่รอด ไอ้ไรเฮ้เด็งกุยเตือนมึงแกถ้าจำเป็นมึงไปแลกไพรกันในกรุงเทพในบางกอกเลยต้องเที่ยชื่อมาถึงภาคใต้ใช่แล้วก็รู้เรื่องแม่คนในกรุงเทพเพื่อเทงถือเที่ยงในภาคใต้ถ้าไปเรียกแลกไพรกุยเตือนมึงไว้เรียกต้องเรียกไอ้ทุกถ้าเรียกไม่เป็นไม่ทุกแล้วอย่าแล่งทำใจอะไรเชื่อกูที่อีก้าวกรุงเทพแล้วผ้าผู้ข้อกุยเตือนในมึงรู้เรียกไอ้ทุกไม่ใช่เล็กไพรเขาเรียกอะไรเขาเรียกลิกใน ผ้าผู้ข้อเอ้ยดูหน่อย ลิกใน <laughs> ไอ้ดูหน่อยชาลาด ลิกในน่ะมาองค์การไฟฟ้าไม่ใช่ดูหน่อย โรงไฟฟ้าไม่ใช่ไอ้ดูหน่อย ลิกใน อยู่แก่กลองเสียดแก่หน้าบ้านมโนราชาลุยแก่จังหวัดกระบี่นั่น องค์การไฟฟ้าลิกในไอ้ดูหน่อย โอ้ยนั่นได้ ตกลงนี่ร่วนมึงเงี้ยกูจะพูกคออยู่กับโรงไฟฟ้าไอ้ดูหน่อย แล้วไอ้ไรแหน่ว่าเล็กไพรนี่ ถ้าเล็กไพร แต่ถ้ามึงไปกรุงเทพได้ดีอย่าลืมกูนะเถงไม่ลืมห้าเลือดไปเลยอยู่ทางนี้มึงช่วยเลือดน้องพรางอยู่ทางนี้กูพยายามเดี๋ยวฮะโดราร้องเพลงบนเวทีโดราหรือไปร้องตามมันก็ตาย ร้องตามเวลาก็ถอดทิ้นเวลาก็มีงานได้ไปเที่ยวร้องตามเหลืองเพลงอะไรก็กูดังจังที่ฮะเลือดไปเลยไอ้เพลง ไอ้นิ่งนองนั้น นิ่งนองจำไม่ได้ว่าฉันชื่อหนูหนุ่ยร้อยเพลงนั้นน่าเลือดไปเลย กูก็ไปร้องเพลงในนู้นกูร้องเพลง รักเทศรักไทยอะไร เพลงไหนผมแต่งร้อยไม้ร้อยกว่าบ้าน รักเทศรักไทย นายมึงลองเลยที่ถึงประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาเชื้อไทยไทยและก็ไทยไพลาดไทยและไปถือผ้าถุงเทศถามว่าถือผ้าถุงไรไทยบอกว่าผ้าถุงคนชายไทยถามว่าพื้นละเท่าใด เทศบอกว่าพื้นละ20ไทยว่า10 บาทได้ไหมเทศว่า10 บาทไม่ได้เทศไม่ง่ายและไทยมันโจมจนเทศมันต่อยไทยร้อง อ๋อใช่ห้องร้อยปัดเพลงรักเทศรักไทยยัดแม่มโทรทัศน์ฟังกับเพลงนี้ เพลงรักเทศรักไทยนายแกมึงตั้งชื่อกลงเลยเถอะกลงตรงไหนว่าเทศต้อยเอาไทยรองไปแล้วเนาะแสดงมึงรักเทศมากว่าไม่ได้รัก ไม่ได้รักเลยแต่มึงไงเทศต้อยไทยเลยมาไทยชมพาทุ่งมัน เทศนั้นพาทุ่งชูดแต่ได้ต้อยไทยต้อยทุกต้อยแต่ได้พาทุ่งคิดเลวซาเมอร์กันกูตั้งชื่อเท่ากันว่าเพลงรักเทศรักไทยโอ้เทงจะลาดโอ้เต็กเน็กกูอยู่ทางนี้ลองเพลงพลางๆโฆษณาไปเลยคิดว่าถ้าเคยมาจ้างเพลงแรกกูโฆษณา แบบก็พาเราไปสร้างถือเที่ยงกูคิดราคาตุกๆแล้วเอายอมเยาตามใจเคยมาจ้างที่ไหนพ่อให้มาถ้าเลือไปคิดราคายอมเยาแล้วยอมเยาจริงๆลาเถงพ่อดังแล้วก็คอยแพง ตุกนู่นเคยมา ไหนเอาเชิญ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 ใครอ่ะใครเชิญอ่ะเชิญทางนี้เชิญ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  สวัสดีครับตกลงไม่ขัดข้องยอมเยากับตุก ตุกตุกครับไม่แพงไอ้ไร นั่นแหละราคาไม่แพงกับทุกๆยอมเยาแล้วไอ้ไรก็ยอมเยานั้นสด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 หนังไก่เลย เหนียวล่าม ไก่ว่าน ไม่แล้วไก่ไรก็ยอมเยาทุกๆไม่แพงไอ้ไร มาจานไม่รู้ไรที อ๋อ นั่นเลยจาน ฉันเข้าใจว่าตัวมาจ้างเราร้องเพลงอ๋อ มาเราไม่รู้ที่ว่าคุณเป็นนักร้องเนอะ อ๋อ ตายห้องบัตรซี่หน้าม้วนนี่ล้นปลอกกูเอง โฆษณาไปแล้วรู้มันมาใช่ไหมนั่นเลยร้อยยอมเย้าไปได้นู่นยอมเย้าตั้งเพ ว่าป้าเผื่อนแต่กับทุกๆอยู่กับยอมเย้า เจ้ากวาดตลาดอยู่กับยอมเย้า เจ้าโต้ตายแยงกันอยู่ตามสนามโรงเรียนเอ็งเอ็งเอ็งกับยอมเย้า โฆษณาอย่ารู้กับมากับคน กูเข้าใจว่ามันนี่มาจ้างเราร้องเพลงมันน่าจ้างเราเลย น่าเป็นเต่าแกเราและเป็นนายจ้างเราอยู่แล้ว มึงเล่แต่เปือนมาเชื่อไอ้ไส้ก็ไม่ ลั่งเขี้ยวหยอดไหวมา เลยจ้างเราเปลือยนู่น อ๋อ แสดงว่ามันมาไม่ทันน้ำท่วมแล้วใช่ไม่ได้เชื่อ แล้วตัวชื่ออะไรฉันชื่อเมืองเมืองชาติเมืองไหนเมืองควัน เมืองควัน อยู่ในนครแสงอาทิตย์ โอ้ลำตั้งจรกันอยู่ปรือท้องเมืองเลย ตามเลย แล้วตั้งกันอยู่ปรือท้องเมืองอ่ะจรกันอยู่เปรือ ฉันอยู่ในมันอยู่กลางก็เรียกนายควันเมืองเอา แล้วเห็นบอกว่าเมืองควันฉันต้องการกลับตัวหน้าไปอยู่กลางตัวกลางไปอยู่หน้าตัวหน้ามาอยู่หลัง อ๋อสู้ทำวันนั้นพอที่ เราตามสู้ตั้งหกตูมดตัง ไม่ถูก แล้วมาใช่กับคนบ้านเมืองอยากจะมาถามองค์ชายจักรีภพนั้นอยู่ตรงไหนนู่นนู่นแกกระถอมแกกระอยู่นู้ใช่อะ องค์กษัตริย์รับสั่งว่าต้องการย้ายผ่านนายนู่นกับนายเถงข้าวเปล่าเดี๋ยวความพิษตั้งไล่เล่พระองค์พร้อมแล้วที่จะไปให้ คราวนี้ต้องการจะประกาศกันแต่งตั้งรัชทายาทคือให้เจ้าขวาใจเป็นกษัตริย์สืบไปเพราะพระองค์กับพระนางนั้นแก่แล้วอ้อ ถ้าเป็นพันนันเถงไม่จำเป็นต้องไปกรุงเทพไม่ต้องตัดเสื้อตักแห้งกับเกงตักแห้ง ก้าวในเมืองเลย กันน้องชายเป็นกษัตริย์ขึ้นมาแล้วกูต้องคนไอ้เถงย่อยได้ตั้งเมืองกว่าว่าสำรองฮะ กันแกเป็นกษัตริย์ขึ้นแล้วทั้งช่องเปล่ากางเกงหยัดด้วยเหินเปล่าลังก็หยัดแต่เหินเปล่าหน้าก็หยัดแต่เหินคราวนั้นเหินตั้งตัวกางเกงตักแห้งเสื้อตักแห้งบ้าเจ้าเอ้ยมันก็โลเจ้าเอ้ยสองเจ้าเอ้ย โรงแรมเจ้าเอ้ยน้องในเจ้าเอ้ยกุ้ยหมวงเจ้าเอ้ยหัวเปื่อยเจ้าเอ้ย กบชุดเราไม่ปรารถนาแต่ได้ไอ้ดูได้แล้วถ้าวันนั้นเชิญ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 ทางนี้มาจานก็ใจมาจานมาจานทางนี้ หนุ่ยกับแต่งกันรู้เรื่องมาควันเมืองมาบอก เลยเดินออกพอดีจากแต่ที่สนทนา รู้ว่ากษัตริย์ผู้ประสาทแต่ปราสาท เธอกิจการจะให้ฝ่าใจ มุ่งเข้าสู่ควายประมา หนุ่ยแตงฟันเมือง รู้เรื่องแล้วใครกล้าไปกล้าเปลี่ยนพระเจ้าฟ้า ว่าเป็นเวลาโชคดี จักรีภพ หรือดวงเดือนคู่ผัวตัวเมีย ระยะเป็นเวลานมนานที่มาอยู่มากิน มาอาศัยอยู่ที่นี่ จนได้มีลูก ก็คือกุมารน้อยนพดล เดี๋ยวนี้ลูกหลับเขาก็กลับ มาควงคู่เดินเล่นกันอยู่ตามสบาย แต่ส่วนมากผู้ที่มีจิตใจระแวง มักจะเอ่ยพูดกันขึ้นก่อนแทบจะทุกครั้งครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันดวงเดือนจึงเอ่ยถาม ว่า จักรีภพ อะไรเลยจ๊ะ
<laughs> น้องอยากจะถามอะไรสักหน่อยจะได้ไหมคะ
ถามอะไร
ถามว่า เดี๋ยวนี้พี่อยู่ที่นี่
เอ๊ะแล้วต่อไป
ก็พี่จะไม่อยู่ที่นี่
ไปไหน
ก็อาจจะไม่อยู่นะพี่
อยู่แน่
กลัวแต่พระองค์จะมีใหม่
ไม่มี
จริงเหรอคะ
ยิ่งกว่าจะจริงซะอีก
เหรอ
นั่นน่ะสิ
ก็หมายความว่าในชาตินี้
มีแต่เธอ
คนแรก
และเป็นคนสุดท้าย
อ๋อ ทูลกระหม่อม ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะมีความสุขตลอดชีวิต มันจะยากจนแร้นแค้น กระท่อมน้อยหลังคาแฝกก็จะสุขสบายเหมือนกับอย่างสวรรค์วิมานฟ้า
เหรอจ๊ะ
ค่ะ
สบายเถอะ ฉันจะไม่จำจากเธอไม่ทิ้งเธอไม่ลืมเธอจนกันอยู่กันกินกันจนตายจากนะจ๊ะ
ค่ะ งอเปียวความชอบมาปลอบใจ น้องเดือน เอาความชอบมาปลอบใจในตัวใจโศกเศร้าโศกี ไงฟังปีกอง การที่อยู่กระท่อมหน่อยแล้วอยากให้แต่ซอยเท้า บอกว่าใจบ้าไม่อะไร ในพระใจทอง ปีจากมาจริงไม่ได้ประมาณดอนจะแน่นอนหรือไม่ รักใครเธอ จะอยากจนเพียงใดแต่ก็ใจซื่อสัตย์ จะปฏิบัติจังนี้ ยินดีเสมอ ตายจากนี้จากหน้าว่าฉันกับเธอจะก็เจอทุกชาติ อาจจะลืมไม่ลง ดีดีหรือชั่วชั่ว น้องเดือน
อย่าคิดอะไรให้มากเลยนะจ๊ะ จะมีแต่เธอผู้เดียวจริงๆเหมือนอย่างว่า
ค่ะโอ้เชื่อแล้ว งอจะดีดีจั่วจั่วแล้วตัวของพี่นะเธอนะ อยู่ทางนี้จนจีบตาลาย โลบลอรายโล แต่เสียจริงทุกสิ่งพี่บอกลงตกลงหรือไม่ อยากให้เธอสบายตัว อยู่ต่างนี้ไม่มีสุขแต่สนุกสนาน จอดกาซ้ำแต่ให้ในกรอกเรีย และอยู่รวมเมียผัว